ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นุไอจะพามาซื้อยำนะคะนี่เลย คือแบบผ่านหน้าร้านนี้ใช่ไหม คือต้องแวะเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเห็นของวัตถุดิบนะคะ คือแบบสดมากๆเลยนะคะ น่าซื้อมากๆเลยราคาคือแบบน่ารักนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ ทุกคนดูดิปลาหมึกกุ้งอะไรหอยอะไรสดหมดเลยนะคะ ชื่อร้านนานายำจ้าอยู่หลังฟลอริดาหาดใหญ่นะคะ นี่เลยร้านเป็นแบบเล็กๆแบบนี้เลยนะคะจะเป็นตลาดนะคะ อยู่ข้างในจะเป็นตลาดมีของขายเยอะแยะเลย แต่นุไอสะดุดร้านนี้มากๆเลยนะคะ นี่เลยดูเขาทำนะคะ คือแบบร้านเนี้ยขายดีมากเลยนะคะทุกคน แม่ค้าทำไม่หยุดเลยนี่ก็ใส่แครอทใส่หอมใหญ่นะคะ นุไอก็สั่งเป็นเผ็ดปานกลางจ้า ดูขาไก่ดิคือแบบขาวสะอาดมากๆ นี่เสร็จแล้วของนุไอจ่ายตังค์เลยค่ะ นี่ 50 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนยำคือแบบสีสวยมาก น่ากินมากนุไอสั่งเป็นยำทะเลนะคะ